การทบทวนชีวิตเป็นกระบวนการที่ช่วยให้เราได้ทบทวน เหตุการณ์สำคัญประสบการณ์และการเรียนรู้ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เพื่อให้เราสามารถประเมินความสำเร็จความล้มเหลว และแนวทางที่เราจะปรับปรุงตัวเองในอนาคตได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้เราเข้าใจถึงคุณค่าของชีวิต และมีทิศทางที่ชัดเจนในการดำเนินชีวิตต่อไป ถ้าคุณต้องการคำแนะนำหรือช่วยในการทบทวนชีวิต ในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่ง หรือแค่ต้องการพูดคุยเกี่ยวกับการทบทวนชีวิตผมยินดีช่วยเสมอครับ การทบทวนชีวิตเป็นการสะท้อนตัวเอง เพื่อให้เราได้เข้าใจว่า เราผ่านอะไรมาบ้าง ในชีวิตทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์เหล่านั้น แนวทางในการทบทวนชีวิตมีหลายมุมมอง ซึ่งอาจจะขึ้นอยู่กับว่า เรามองในแง่ไหน และเราต้องการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาตัวเองในด้านใด 1. การทบทวนจากประสบการณ์ที่ผ่านมา เมื่อทบทวนชีวิตเราสามารถเริ่มต้นจากการมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาเช่น สิ่งที่เราทำสำเร็จ หรือแม้กระทั่งความล้มเหลวที่เราเคยประสบในแต่ละเหตุการณ์นั้น เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง ความผิดพลาด ช่วยให้เราเติบโตอย่างไร ตัวอย่างเช่น การที่เราเคยล้มเหลว ในการทำอะไรบางอย่างอาจทำให้เราเรียนรู้ถึงข้อบกพร่องในตัวเรา และได้มีโอกาสพัฒนาเพื่ออาจไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคต 2. การตั้งคำถามกับตัวเอง การทบทวนชีวิตไม่เพียงแค่การย้อนกลับไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นการตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราทำแบบนั้น หรืออะไรคือสิ่งที่เราต้องการจากชีวิต คำถามเหล่านี้ช่วยให้เราได้ค้นพบตัวตนขององค์เราและเข้าใจถึงเป้าหมาย ในชีวิตที่แท้จริงบางครั้งเราอาจพบว่าที่ผ่านมาเราอาจจะใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น หรือไม่สามารถทำตามความฝันของตัวเองได้ 3. การประเมินค่าของตัวเอง ในกระบวนการทบทวนชีวิตสิ่งสำคัญ คือการให้ความสำคัญกับการประเมินค่าของตัวเอง การทบทวนความสำเร็จและความล้มเหลวควบคู่กับการยอมรับความผิดพลาด และความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง การยอมรับว่า เรามีทั้งข้อดีและข้อเสียจะช่วยให้เรามีความเข้าใจในตัวเองมากขึ้น และไม่ตัดสินตัวเองอย่างรุนแรง 4. การตั้งเป้าหมายใหม่ การทบทวนชีวิตเป็นโอกาสที่ดีในการตั้งเป้าหมายใหม่ๆสำหรับอนาคต ซึ่งอาจจะเป็นทั้งในเรื่องการงานความสัมพันธ์ หรือการพัฒนาตัวเองการตั้งเป้าหมายจะช่วยให้เรามีทิศทางในการดำเนินชีวิต และทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น เราสามารถเริ่มตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่สามารถทำได้ในระยะสั้น และตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นในระยะยาว 5. การมองโลกในแง่บวก การทบทวนชีวิตบางครั้งอาจทำให้เรารู้สึกเศร้าหรือท้อแท้ได้แต่สิ่งที่สำคัญ คือการมองหาความหมาย ในทุกๆ สิ่งที่เกิดขึ้นแม้แต่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเมื่อเรามองชีวิต ในแง่บวก และมองหาสิ่งที่เราเรียนรู้จากทุกๆ เหตุการณ์เราจะสามารถเติบโตได้มากขึ้น การมองโลกในแง่บวกไม่หมายถึงการมองข้ามความยากลำบากแต่คือการหาคุณค่าจากสิ่งที่เกิดขึ้นและนำมันมาใช้ในการพัฒนาตัวเอง 6. การเรียนรู้จากคนอื่น การทบทวนชีวิตไม่จำเป็นต้องทำเพียงแค่ตัวเราเองเท่านั้นบางครั้งการพูดคุยกับคนอื่น หรือรับฟังประสบการณ์จากผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าอาจช่วยให้เราได้เรียนรู้ในมุมมองที่แตกต่างกันบางคนอาจมีวิธีการที่เราไม่เคยคิดถึงหรือสามารถแชร์คำแนะนำที่มีค่าในการเผชิญกับปัญหาต่างๆ 7. การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทบทวนชีวิตคือการนำสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงทุกประสบการณ์ที่เราได้ผ่านไปไม่ว่าจะดีหรือร้ายล้วนเป็นบทเรียนที่สามารถช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาตัวเองได้การทบทวนชีวิตไม่ใช่เพียง แค่การจมอยู่ในอดีตแต่คือการเรียนรู้และปรับตัวเพื่อทำให้อนาคตดีขึ้น การทบทวนชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการเติบโตทางจิตใจและการพัฒนาตัวเอง มันทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นเข้าใจถึงสิ่งที่เราเคยทำและทำให้เรามีทิศทางในการดำเนินชีวิตต่อไปการทบทวนชีวิตไม่จำเป็นต้องทำทุกวันแต่การทบทวนบ้างในช่วงเวลาที่สำคัญหรือหลังจากประสบเหตุการณ์ใหญ่ๆจะช่วยให้เรามองเห็นความก้าวหน้าของตัวเองและรู้ว่าควรไปต่อในทิศทางใด 8. การยอมรับและการปล่อยวาง หนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทบทวนชีวิตคือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้หรือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว และไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้หลายครั้งที่เรามักจะพยายามยึดติดกับอดีต หรือกับความผิดพลาดของตัวเองแต่การยอมรับว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้จะช่วยให้เรามีอิสระในการก้าวไปข้างหน้าการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราลืมสิ่งที่เกิดขึ้นแต่มันคือการเข้าใจว่า เราทำดีที่สุดแล้วในช่วงเวลานั้นและตอนนี้เราควรให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่ การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่ายและอาจต้องใช้เวลาแต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางได้จริงๆเราจะพบว่าชีวิตของเราจะไม่ถูกพันธนาการจากสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกผิดหวังหรือเสียใจอีกต่อไป สิ่งที่เราสามารถทำได้คือการเรียนรู้จากอดีตและใช้บทเรียนเหล่านั้นในการเติบโตและพัฒนาตัวเอง 9. การมองไปข้างหน้าการตั้งเป้าหมายใหม่ หลังจากที่เราได้ทบทวนชีวิตและเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาการมองไปข้างหน้าและตั้งเป้าหมายใหม่ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเป้าหมายใหม่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือท้าทายมากเกินไปแต่อาจจะเป็นเป้าหมายเล็กๆที่สามารถทำได้ในระยะสั้นเช่นการพัฒนาทักษะใหม่ๆการตั้งเป้าหมายในการทำงานการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างหรือการดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น การตั้งเป้าหมายใหม่ช่วยให้เรามีทิศทางในชีวิตมันทำให้เรารู้ว่าต้องทำอะไรต่อไปและจะทำอย่างไรเพื่อไปถึงจุดนั้นเป้าหมายเหล่านี้จะเป็นแรงกระตุ้นให้เราเดินหน้าต่อไปอย่างมุ่งมั่นและเมื่อเราบรรลุเป้าหมายเล็กๆเหล่านี้ได้เราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองซึ่งเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจในการก้าวไปข้างหน้า 10. การรับมือกับอุปสรรค ชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทายซึ่งบางครั้งมันอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้แต่การทบทวนชีวิตสามารถช่วยให้เราเข้าใจว่าอุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาหรือความยากลำบากได้ตลอดเวลาแต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้คือวิธีการที่เราตอบสนองต่อมัน เมื่อเราเจออุปสรรคการทบทวนสิ่งที่เราผ่านมาและสิ่งที่เราทำได้ในอดีตสามารถช่วยให้เรามีกำลังใจ และรู้วิธีรับมือกับสถานการณ์นั้นๆ ความอดทน และการมีวิธีคิดที่ดีในช่วงเวลาที่ลำบาก จะทำให้เราเรียนรู้ที่จะจัดการกับความเครียดและปัญหาต่างๆ ได้ดีขึ้น บางครั้งอุปสรรคไม่ใช่สิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงแต่เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราเรียนรู้และเติบโตอย่างมีสติเมื่อเราเผชิญกับความท้าทาย เราจะสามารถสร้างความแข็งแกร่งภายในจิตใจ และเพิ่มพูนความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในอนาคตต่อ 11. การเปลี่ยนแปลงภายในตัวเอง การทบทวนชีวิตยังเป็นการสำรวจการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเราบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่า เราไม่เป็นตัวเองหรือทำสิ่งที่ไม่ตรงกับค่านิยมที่แท้จริงของเราการทบทวนชีวิตช่วยให้เราตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเรา และในบางกรณีมันอาจเป็นสัญญาณว่า เราควรกลับมาทบทวนค่านิยม และทิศทางในชีวิตใหม่ การเปลี่ยนแปลงภายในตัวเองไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายามเราอาจจะต้องทบทวน ค่านิยมความเชื่อหรือแม้แต่พฤติกรรมบางอย่างที่อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือเหมาะสมกับตัวเราในบางครั้งการเปลี่ยนแปลงอาจจะมาจากการเผชิญหน้ากับความยากลำบากหรือจากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้เราเห็นมุมมองที่แตกต่าง 12. การให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ ในการทบทวนชีวิตเราต้องไม่ลืมเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวเพื่อนหรือคนรักเป็นสิ่งที่ช่วยเติมเต็มชีวิตของเราได้การทบทวนความสัมพันธ์ที่เรามีกับผู้อื่น จะช่วยให้เราเข้าใจว่า เราให้ความสำคัญกับคนอื่นมากแค่ไหน และในทางกลับกันคนอื่น ก็ให้ความสำคัญกับเราอย่างไร บางครั้งเราอาจจะต้องทบทวนว่าความสัมพันธ์ในชีวิตนั้นมีคุณค่าและเหมาะสมกับเราแค่ไหนหากเราพบว่าความสัมพันธ์บางอย่างทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าหรือไม่สร้างความสุขให้กับเรามันอาจถึงเวลาที่ต้องปรับปรุง หรือแม้กระทั่งยุติความสัมพันธ์นั้นๆ เพื่อให้เราได้มีชีวิตที่สมดุลและเต็มไปด้วยความสุข 13. การดูแลสุขภาพกายและจิตใจ สุดท้ายการทบทวนชีวิตไม่สมบูรณ์หากเราไม่ได้ใส่ใจสุขภาพกาย และจิตใจของเราการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และยั่งยืนสุขภาพร่างกายที่ดีจะทำให้เรามีพลังในการทำสิ่งต่างๆ ในชีวิตส่วนสุขภาพจิตที่ดีจะช่วยให้เรามีความสงบ และสามารถรับมือกับความเครียดได้ดียิ่งขึ้น การทบทวนชีวิตยังเป็นโอกาสในการตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราดูแลตัวเองพอหรือยัง เราทำอะไรบ้าง เพื่อให้ร่างกายและจิตใจของเรามีความสุขและแข็งแรง การหาวิธีในการดูแลตัวเองเช่น การออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่ดี การนอนหลับให้เพียงพอ และการฝึกจิตใจให้สงบ เช่น การทำสมาธิจะช่วยให้เรามีชีวิตที่ยั่งยืน และมีความสุขได้มากขึ้น สรุป การทบทวนชีวิตเป็นกระบวนการที่สำคัญในการเรียนรู้จากอดีต และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต การทบทวน ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเห็นข้อดีและข้อเสียของตัวเอง และสามารถปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจการงาน หรือความสัมพันธ์ทบทวนชีวิตคือการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง โดยไม่ลืมที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาและสร้างเป้าหมายใหม่ๆเพื่ออนาคตที่ดีกว่า 14. การทำความเข้าใจความสำคัญของการเปลี่ยนแปลง หนึ่งในแนวคิดที่สำคัญในการทบทวนชีวิตคือการยอมรับความเปลี่ยนแปลงในชีวิต เราการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มันเกิดขึ้นตลอดเวลาในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในด้านอารมณ์การงาน หรือความสัมพันธ์ เมื่อเราอยู่ในจุดที่ทบทวนชีวิต เราจึงต้องเปิดใจยอมรับว่า เราจะต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงเสมอบางครั้งเราอาจรู้สึกหวาดกลัวต่อ การเปลี่ยนแปลงเพราะมันอาจนำมาซึ่งความไม่แน่นอน แต่การเปลี่ยนแปลงก็สามารถนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน การเรียนรู้ที่จะปรับตัวและยอมรับการเปลี่ยนแปลง เป็นการพัฒนาทางจิตใจที่สำคัญ การที่เราจะสามารถก้าวไปข้างหน้า และรับมือกับอุปสรรคในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น เราต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อเราเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดคงที่ทุกสิ่งในชีวิตล้วนมีการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตอย่างต่อเนื่อง เราจะรู้สึกพร้อมที่จะยอมรับและรับมือกับสิ่งใหม่ๆ ได้ดีขึ้น 15. การค้นหาความหมายในชีวิต เมื่อเราเข้าสู่กระบวนการทบทวนชีวิตแล้วอีกหนึ่งคำถามที่สำคัญ และมีความหมายคือ ชีวิตของเรามีความหมายอย่างไร การค้นหาความหมายในชีวิตไม่ใช่แค่การทำสิ่งที่คนอื่น คาดหวังหรือทำตามกระแสของสังคม แต่เป็นการทำในสิ่งที่เรารู้สึกมีความสุข และเติมเต็มชีวิตของเราเองบางครั้งเราอาจจะใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น โดยที่ไม่เคยคิดทบทวนว่า เราจริงๆ แล้ว ต้องการอะไรในชีวิต การทบทวนชีวิตทำให้เราได้โอกาสในการค้นหาความหมายของชีวิต ซึ่งอาจไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือประสบความสำเร็จ ในเชิงวัตถุเสมอไปบางครั้งความหมาย ในชีวิตอาจจะเป็นแค่การได้ช่วยเหลือผู้อื่น การสร้างความสุขในครอบครัว หรือการทำงานที่เรารัก และรู้สึกว่ามันมีประโยชน์การค้นหาความหมาย ในชีวิต เป็นการตระหนักถึงสิ่งที่สำคัญในชีวิต และรู้ว่าอะไรคือลำดับความสำคัญที่แท้จริงของตัวเอง 16. การพัฒนาตัวเองและการเรียนรู้ตลอดชีวิต การทบทวนชีวิตไม่สามารถแยกออกจากกระบวนการพัฒนาตัวเอง ได้การพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องชีวิต ไม่ได้หยุดนิ่ง และเราก็ไม่สามารถหยุดการเรียนรู้ได้การทบทวนชีวิตช่วยให้เราเห็นจุดอ่อนและจุดแข็งของตัวเอง และเป็นโอกาสในการพัฒนาทักษะต่างๆ เช่น การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การฝึกฝนตนเองในด้านที่เราอาจจะขาดหรือไม่เคยสนใจ การพัฒนาตัวเองยังรวมถึงการพัฒนาทัศนคติวิธีคิด และความสามารถในการรับมือกับอุปสรรคในชีวิต เมื่อเรามองชีวิตเป็นการเรียนรู้ตลอดเวลาเราจะเห็นว่า ทุกช่วงเวลาทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนเป็นบทเรียนที่ช่วยพัฒนาเราไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเปิดใจให้กับการเรียนรู้ และการพัฒนาตนเองช่วยให้เราเติบโตในทุกๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ด้านอารมณ์ หรือด้านทักษะชีวิต 17. การเชื่อมโยงกับผู้อื่นและการสร้างเครือข่าย การทบทวนชีวิตยังเกี่ยวข้องกับการเชื่อมโยงกับผู้อื่น การสร้างเครือข่าย และความสัมพันธ์ ที่มีคุณภาพเป็นส่วนสำคัญในการเติมเต็มชีวิตของเราความสัมพันธ์ที่ดีสามารถช่วยให้เราเติบโตได้เร็วขึ้นสังคมที่ดีจะทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของอะไรบางอย่าง และความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งจะช่วยให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อเผชิญกับปัญหา การสร้างเครือข่ายไม่เพียงแค่เกี่ยวข้องกับการสร้างสัมพันธ์ในแง่ของธุรกิจ หรือการงานเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการมีเพื่อนที่ดีคนที่สามารถแบ่งปันความสุข และความทุกข์ได้การมีเครือข่ายที่หลากหลายยังช่วยให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ช่วยในการพัฒนาความคิดและวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันไป 18. การหาความสุขในสิ่งที่เรามี หลายครั้งที่เราใช้ชีวิตแต่หาความสุขจากสิ่งภายนอกเช่นความสำเร็จในอาชีพการเงิน หรือชื่อเสียงแต่มักจะลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงมักจะมาจากการมีความพอใจในสิ่งที่เรามีการทบทวนชีวิตทำให้เรามีโอกาสได้กลับมามองสิ่งที่เราเคยมีและเห็นความงดงามในสิ่งเล็กๆรอบตัวเช่นความสัมพันธ์ที่ดีครอบครัวที่รัก หรือแม้กระทั่งสุขภาพที่แข็งแรง การหาความสุขในสิ่งที่เรามีไม่หมายความว่า เราควรหยุดพัฒนาแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะชื่นชมสิ่งที่มีอยู่แล้ว ในปัจจุบันการไม่ให้ความสุขขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุม ได้จะทำให้เราไม่รู้สึกกังวลหรือเหนื่อยล้ากับการไล่ตามสิ่งที่ไม่สามารถทำให้เรามีความสุขได้ในระยะยาว 19. การให้และการแบ่งปัน ชีวิตที่มีความหมายยังรวมถึงการให้และการแบ่งปันกับผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เพียงแค่ทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น แต่ยังทำให้เรารู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองด้วยเมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่น เราจะรู้สึกถึงความพึงพอใจและความหมายในชีวิตมากขึ้น การทบทวนชีวิตทำให้เราเห็นว่าไม่จำเป็นต้องรอให้มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในการช่วยเหลือหรือแบ่งปันกับคนอื่น การกระทำที่ดีเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำให้เรารู้สึกเติมเต็มชีวิตได้อย่างมหาศาล 20. การมีสติและการปฏิบัติในปัจจุบัน สุดท้ายการทบทวนชีวิตคือการเรียนรู้ที่จะมีสติในปัจจุบันการทบทวนและการตั้งเป้าหมาย ในอนาคตไม่ควรทำให้เราลืมที่จะอายุในปัจจุบันการใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีสติจะทำให้เรามีความสุขและพึงพอใจมากขึ้น เราควรฝึกการมีสติทุกวัน โดยการฝึกทำสมาธิหรือการตั้งใจทำสิ่งต่างๆ อย่างเต็มที่การมีสติในทุกการกระทำช่วยให้เราอยู่กับความจริงปลดปล่อยความเครียดจากอดีต หรืออนาคต และทำให้เรามีความสุขในทุกๆขณะของชีวิต สรุป การทบทวนชีวิตเป็นกระบวนการที่มีความสำคัญในการเรียนรู้จากอดีต และการสร้างทิศทางใหม่ๆ ในอนาคตการทบทวนชีวิตช่วยให้เราเห็นทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเอง ช่วยให้เราเข้าใจถึงสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิต และทำให้เรามีโอกาสในการพัฒนาตัวเองการทบทวน ไม่ใช่แค่การมองย้อนกลับไปในอดีต แต่ยังเป็นการเตรียมตัวสำหรับอนาคตที่เราจะสร้างขึ้นจากประสบการณ์ที่มีค่าของเรา